ครับมาดูวันนี้จะไปส่งแล้วรถล้อคู่แบตลิเธียมนะครับ3ตันรุ่น G2 นะครับผมเดี๋ยวรอรถสไลด์เรานะครับขึ้นก่อนเดี๋ยวผมจะไปเปิด nameplate ให้ดูนะนี่ครับรถสไลด์เรา Multi-X ครับเห็นทางท้องถนนนะครับผมไม่ต้องทักทายนะผมปล่อยผ่านๆไป <laughs> ไม่ต้องบีบแกทักนะครับผมเดี๋ยวเขาจะด่ากันเอาล้อคู่เลย แบตลิเธียมด้วย เดี๋ยวรอขึ้นก่อนเดี๋ยวขอ อนุญาต ทีมงานสไลด์นะครับผมจะขอขึ้นไปดูแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะครับผม สูง 7 เมตรมี 3 เสาด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามีตัว Full Free แบตรุ่น G2 270 แอมป์นะครับผมตัวนี้กลับมาพร้อมกับเครื่องชาร์จ 200 แอมป์นะฮะชาร์จชั่วโมงก็เกือบเต็มแล้วครับ ดูหน่อยได้ไหมครับดูนะ อึ๊บ ไปครับ โอ้ยเขารัดหมดแล้วดูอะไรไม่ได้แล้วให้ดูแค่นี้แล้วกันครับ นี่ G2 ลิเธียมไอออน 3 ตันนะครับผมข้างหน้าเป็นล้อคู่เพราะว่า เสาสูงเสายังดูได้ หมุนมาทางนี้ให้หน่อยได้ไหมนี่เลย3เสา มี Full Free ตรงกลางนะครับ ตัวนี้เหมาะกับ ยกของสูงๆมาก 7 เมตรเลย แล้วก็ Full Free เนี่ยคือเวลาเรายกงาขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งเสาข้างบนจะไม่โดนชักนะครับอันนั้นคือข้อดีของมันตัวนี้แถม slide shift มาด้วยแล้วก็เครื่องชาร์จ แบตลิเธียมเราก็แถมให้กับตัวรถอย่างนี้ไปเลยนะครับผมส่วนถ้าลูกค้านะฮะมีตัวรถอย่างนี้อยู่แล้วแล้วไม่จำเป็นต้องมีตู้ชาร์จเยอะก็สามารถไม่เอาตู้ชาร์จก็ได้ราคาก็จะได้ลดลงไปอีกนะครับเห็นไหมฮะล้อก็ล้อคู่ยางตัน นี่สเปคจากโรงงานนะครับไม่ใช่ดัดแปลงมา เห็นไหมฮะ โอ้โห โอ่งโถงแล้วก็ส่งด้วยกับรถสไลด์ของเราไปกันเลยครับอย่างนี้ แล้วก็มีทีมงานไป สอนที่หน้างานครับผมหรือ พอสอนเสร็จแล้วถ้าไม่เข้าใจบอกให้ทีมช่างเราเข้าไปอีกรอบก็ได้เหมือนกันแล้วก็รับประกันนะฮะตัวนี้แบต รับประกัน 5 ปีหรือ 10,000 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผมทาง Heli เคลมมาให้อย่างนั้นเลยจัดเต็มจัดไปเลยนะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยครับ3 ตันล้อคู่รุ่น G2 ครับสเปคจัดเต็มขอบคุณครับ